สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อ กับคุณตาวิถีไทย ช่วงบ่ายๆเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่ คุณตาวิถีไทยก็พามาชม ต้นบอนสี อ่า สองสกุลรุนชาติ อ่าสกุลเจ้ากรุงนะ เนี่ยเจ้ากรุงมีอยู่สองเจ้ากรุงได้ เอา ท่านผู้ชมลองสังเกตดูสิ ว่าที่คุณตาวิถีไทยเอามาให้ดูนี่ มีเจ้ากรุงอะไรบ้างเนาะ สังเกต แล้วแต่ละเจ้ากรุงนี่ มีข้อสังเกตอย่างไรนะมีข้อสังเกตอย่างไร อืม สังเกตเบิ่งหนูเบิ่งหนูอ่าหรืออาจสิบ่แม่นตามที่คุณตาวิถีไทยพูดนะ คุณตาวิถีไทยข้อสังเกตที่คุณตาวิถีไทยพูดถึงนะ มันไม่ใช่เพิ่นว่า <laughs> เออกะบอกกล่าวเล่าสิบกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าที่คุณตาเอามาให้ดูนี่ จะมีอยู่ ตระกูลเจ้านะเจ้ากรุงนี่อยู่สองสองสองสกุลนะ มีเจ้ากรุงไกเซอร์คือตัวนี้นี่ สีสันกำลังแจ่มจรัสเจิดจ้าเพิ่นได้ปุ๋ยเด้อันนี้เห็นบอกทางใต้นะ มีปุ๋ยเม็ดละลายช้านะใส่เข้าไป เมื่อสัปดาห์ก่อนนะ ลดน้ำเขาบอกว่าปุ๋ยนี่จะอยู่ถึงสามเดือนได้กินอยู่หั่นแหละ เศร้าแรงที่เฮาหดนะซึมค่อยๆซึมกินไปเรื่อยๆนะ เจ้ากรุงอันดับที่สองก็คือเจ้ากรุงเดนมาร์กก็คือตัวนี้นี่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 เจ้ากรุงเดนมาร์กก็คือตัวนี้นะ อ่ามีสองสองประเภท เจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กมีข้อสังเกตตัวใดแน่ สีคืออยากคล้ายๆกันคุณตาวิถีไทย ข้อสังเกตก็คือว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่ เม็ดของสีสีละเอียดจักน้อยนะนี่เม็ดของสี ของสีที่เป็นตัวที่บอกเป็นด่างนี่นะ จะละเอียดจะเม็ดเล็กกว่านะเม็ดเล็กกว่าเม็ดโบใหญ่ นอกจากว่าเวลาที่เขาเจริญเติบโตขึ้นไปแล้วก็โบแน่นะ โบแน่นี่คือเจ้ากรุงเดนมาร์กส่วนเจ้ากรุงไกเซอร์นี่ เม็ดสีนี่ จะ เป็นแบบคือแผนที่แล้วก็ ใหญ่ ใหญ่เคอะนี่นะเคอะ เห็นบ่นี่เคอะเคอะเห็นบ่ ส่วนเจ้ากรุงเดนมาร์กจะละเอียดอ่อนนะละเอียดอ่อนเห็นไหม อ่าละเอียดอ่อนสีบ่เป็น เป็นคือแผนที่ตัวนี้สิเป็นจุดเล็กๆนะนะนะนี่แบบนี้นะ แบบนี้เป็นจุดเล็กๆอืม บ่รู้ว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วสิกลายเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์บ่หรือไหนๆพอสังเกตว่าเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กพอโตมาแล้วก็กลายเป็นไกเซอร์บ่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 แม่นนะ เดนมาร์กก็คือเดนมาร์กสีเม็ดสีของใบนี่สิละเอียดกว่านะ ส่วนเจ้ากรุงไกเซอร์เม็ดจะเคอะๆตั้งแต่ยังน้อยๆนี่ น้อยๆก็เม็ดก็เคอะอยู่แล้วนะเคอะอยู่แล้ว อ่า ทีนี้มาดูว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นี่นี่ตัวนี้แหงแหง แหงปื้นใหญ่นะแหงปื้นใหญ่ เจ้ากรุงไกเซอร์นี่ ทำไม ถึงเรียกเจ้ากรุงไกเซอร์เพราะว่า อ่าเวลาที่ เจ้าเมืองเจ้ากรุงไกเซอร์เพิ่นมาเยี่ยมเนาะมาราชอาคันตุกะนี่มา เชื่อมสมาน สัมพันธ์มิตรไมตรีระหว่างประเทศนะก็เอาต้นบอน นี่มานะต้นบอนตัวนี้แหละนะ ก็ตั้งชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะเพราะว่าเจ้าเมืองเจ้าเมืองไกเซอร์นี่ เพิ่นเอาต้นบอนอันนี้มาเป็นของที่ระลึก เป็นของฝากของต้อนว่าง่ายๆไป อ่าเป็นของฝากของต้อน ก็เลยตั้งชื่อว่านี่คือเจ้ากรุง ไกเซอร์อ่า บัดนี้ต่อมาบัดนี้ ก็มีเจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งบัดนี้เออเจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งมาเดินทางมาคือกันนะนี่นี่ตัวนี้นี่นี่มาแซมอยู่นี่นี่นี่ อ่า ส่วนเจ้าเมืองท่านนี้นะก็คือเจ้าเมือง เจ้าสมัยนั้นเขาเรียกเจ้ากรุงนะเออเจ้ากรุงไกเซอร์ ก็เอาต้นบอนเข้ามาคือกันนะ ต้นบอนเข้ามาเป็นเขาเรียกว่าเป็นของฝากของต้อนเป็นของที่ระลึกของบรรณาการเวลาเข้าไปเยี่ยมเนาะ หรือว่าไปนั่นไปนี่อ่าเอาต้นไม้มงคลไปฝาก ก็เลยตั้งชื่อต้นนี้ว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนะเพิ่นมาจากเดนมาร์กไหน นะก็เลยมีประวัติความเป็นมาของต้น บอนสีทั้งสองชนิดนี้นะทั้งสองชนิดนี้ ข้อสังเกตก็มีเล็กๆน้อยๆนี่แหละเม็ดสีก็จะละเอียดนี่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่ ละเอียดส่วนเจ้ากรุงไกเซอร์ จะใหญ่นะความด่างของของเม็ดสีนี้จะใหญ่สีขาว ส่วนเจ้ากรุงเดนมาร์กไม่จะออกสีแดงจักน้อยนะสีออกสีแดงจักน้อยนี่นี่ มีกระถางนี้รู้สึกว่าจะมีสองเจ้ากรุงอยู่ด้วยกันนะสังเกต สังเกตด้วยต้นนี้จะมีเจ้ากรุงอยู่สอง สองเจ้ากรุงอยู่น้ำกันนะ เห็นไหม อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ส่วนตัวนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กเห็นบอกเอามาอยู่นำกันเออคนละต้นไหนสังเกตเบื้องนี่นี่เอาคนละต้นเห็นบอก นี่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  อันนี้เดนมาร์กส่วนตัวโดดเด่นอยู่ดอกเออใบเดียวนี่ นี่นี่ใบเดียวนี่ อันนี้ ไกเซอร์นะมาอยู่นำกันมาอยู่นำกัน <laughs> แม่นอยู่บอกคุณตาวิถีไทยเวลาที่เขาเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วเขาสิกัดสีออกเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์เบิดบ่แม่นบ่เพิ่นว่า <laughs> อันนี้เป็นข้อสังเกต อาจสิถูกหรืออาจสิบ่ถูกก็ได้ก็ต้องขออภัยสำหรับปราชญ์ผู้มีความรู้ผู้มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับต้นบอนสีทั้งสองชนิดนี้เนาะทั้งไกเซอร์ ทั้งเดนมาร์กนะ อ่ามาเล่าสู่กันฟังหน่อยเด้อมาถ่ายทอดประสบการณ์เขาเรียกมาแชร์ประสบการณ์คุณตาวิถีไทยเออมาแชร์ประสบการณ์อันใดที่มันไม่ถูกไม่ต้องเราก็ พอได้รับข้อมูลจากปราชญ์ชาวบ้านหรือคนที่เขารู้ว่าอะไรคือเจ้ากรุงไกเซอร์อะไรคือเจ้ากรุงเดนมาร์กเราก็จะได้รับรู้นะสิ่งที่ปราชญ์ชาวบ้านท่านนั้นได้ศึกษาหรือว่าเพิ่นก็ได้หุ่นจักมาก่อนเนาะเอออย่างนี้เป็นต้นมาบอกกล่าวเล่าสิบกันบ่มีปัญหานะอ่าบางคน บ่ฮู้ อ่าไม่รู้ครับ บ่ฮู้อีหลีได้ อันนี้คือต้นอะไรครับว่าบางทีเออต้น ทำไมใบมันสวยจังเลยบ่จักฮอดต้นบอนบางคนนะอ่าว่าแต่ต้นไม้ต้นไม้ อ่าบ่ไม่รู้จักต้นบอนเลยครับไม่รู้จักว่าโดยเฉพาะวัยรุ่นยุคใหม่ สมัยใหม่นี่อ่าไม่อะไรคือต้นไม้มงคลอะไรคือต้นบอน ต้นบอนสีอะไรนะชายชนคืออะไรนางไหมคืออะไรพระนครอะไรนะอ่าเป็นชื่อของอะไรแบบนี้เป็นต้น บางคนบ่ฮู้ ถ้าใครรู้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ได้รับรู้รับฟังนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเออมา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 ทักทายคุณตาวิถีไทย อ่าเพราะ คุณตาวิถีไทยเชื่อว่านะ คนที่มีความรู้เกี่ยวกับบอนเจ้ากรุงไกเซอร์ กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่นะนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวน้อยตัวตัวไอ้นี่ อ่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่อ่าสิมาเล่าสู่กันฟัง ว่าแท้จริงแล้วเดนมาร์กเป็นแบบนี้ไกเซอร์เป็นแบบนี้นะ หนึ่งเป็นไม้มงคลต้นบอนสีชนิดนี้ สีขาวสีแดง เป็นสีแห่งความเป็นมงคลนะ และก็เป็นไม้ประดับสวยงาม บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทอืม หรือว่าสปา หรือว่านักจัดสวนต่างๆนี่ ถ้าหากว่าในสวนนั้นในสวนพักผ่อนหย่อนใจนั้น ขาดต้นบอน โดยเฉพาะบอนเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่ มันก็สิเฮ็ดให้สวนที่จัด ในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจนั้นอ่า คล้ายๆกับว่าบ่สมบูรณ์ว่าง่ายๆไปบ่สมบูรณ์ อืมถ้ามันมีต้นบอนซอมแซมแจมแลมแจมแลมตรงมุมนั้นมุมนี้มันก็สิเฮ็ดให้คนที่เข้าไปดูนะมันสิรู้สึกสดชื่นโอ้อยากถ่ายรูปเอาไว้นี่สีสันคืองามแท้ไกเซอร์เอ้ยว่าซั่นถ่ายแชบนะอ่าอย่างนี้เป็นต้น นอกจากนั้น คุณครู เอาต้นเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กอันนี้เข้ามาในห้องเรียนนะเข้ามาในห้องเรียน วันนี้คุณครูมีตุ๊กตา มาให้พวกเธอได้วาดได้ระบายสีนะ เจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กอืมเพราะนักเรียน อ่า มักขนาดวิชานี่ อ่า รอ จดใจจดใจจ่อว่าจะให้มันถึงชั่วโมงนี้เมื่อไรเวลาเวลาที่ระฆังแต้งแต้งก็อยากให้มันไปถึงวิชาอ่าศิลปะศึกษาของอ่าคุณตาวิถีไทยที่มาสอนอ่าเกี่ยวกับศิลปะนี้มาสั้นคุณครูท่านนี้อืมมักขนาด คะแนนเต็ม สิบส่วนสิบเห็นบ่เออมักขนาดวิชานี้ <laughs> พอมาในระดับมหาลัยยังไม่สิ้นสุดนะ ในระดับมหาลัยนี่ อ่าจะต้องศึกษาข้อมูลที่มันยากขึ้นนะขั้นตอนสลับซับซ้อนคือมี เงื่อนไขว่าจะต้องหาข้อมูลมาเจ้ากรุงไกเซอร์มีประวัติความเป็นมาแบบใดอ่า ตั้งแต่รัชกาลที่ห้านู่นขึ้นไปนู่นเจ้ากรุงไกเซอร์ล่ะ มาเรียบเรียบเคียงเคียงใกล้ๆกันไหมอืม แล้วก็ จะได้อ่าคือมีประวัติความเป็นมาของชื่อนั่นแหละว่าง่ายๆไป เออแม่นอีหลีบอ ที่ทางเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่เอาต้นบอนทั้งสองสีนี่มาถวายนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า อ่าแล้วพระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานชื่อนะ เป็นแทนเจ้าเจ้าเมืองเนี่ยเจ้ากรุงไกเซอร์เอาต้นบอนสีอันนี้มาก็ตั้งชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์เออเจ้ากรุงไกเซอร์ส่วนตัวนี้นะ เจ้าเมืองเดนมาร์ก มาถวายมามามอบมาเพื่อเป็นของบรรณาการ ผูกมิตรสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มอบต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ต้นนี้ก็เลยตั้งชื่อว่า เจ้ากรุงเดนมาร์กเป็นตัวแทนว่าง่ายๆไปมองทีไรก็โอ้ เจ้าเมืองเพิ่นมามอบให้ตัวนี้เจ้าเมืองเดนมาร์กอันนี้เจ้าเมืองไกเซอร์นะมีอีหลีบอกคุณตาวิธีไทยเดนมาร์กนี่มีแต่ไกเซอร์นี่บ่แน่ใจเพิ่นว่าบ่เคยได้ยิน <laughs> มันน่าจะมีแหละอ่าเพราะบ่ซั่นเขาสิตั้งชื่อ เจ้ากรุงไกเซอร์ได้อย่างไรและก็เจ้ากรุงเดนมาร์กได้อย่างไรเนาะ อ่าทีนี้ เมื่อได้ข้อมูลแล้วพวกเธอไปศึกษาหาข้อมูลมาประวัติความเป็นมานั่นนี่นี่นั่นแหล่งกำเนิดวิธีการขยายพันธุ์วิธีการผ่าหัว วิธีการเอาไปปลูกนะอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เอามา present หน้าห้องใครที่ได้ข้อมูลละเอียด ได้ข้อมูลครบถ้วนคนนั้นก็จะได้คะแนนเยอะนะได้คะแนนมาก อ่าเสร็จแล้วก็โพสต์ลงในอินเทอร์เน็ต Instagram Facebook เอ่อ Facebook ไลน์ TikTok นะ ใครที่อยากได้ข้อมูลทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยนะเพราะนี่คือต้นไม้เศรษฐกิจ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ต้นบอนนี่นะ เวลาเฮาไปซื้อต้นไม้ต้นบอนอยู่ในบางทีเขามาขายตลาดนัดเนาะงาคืองามแท้ยายต้นนี่ว่าซั่นต้นหยังอันนี้ถาม นี่คือเจ้ากรุงไกเซอร์ครับ อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กครับว่าซั่น <coughs> ถามเขา ข้อแตกต่างมันเป็นหยังตัวนี้คือจึงเรียกไกเซอร์ ทำไมตัวนี้จึงเรียก อ่าเดนมาร์กอย่างนี้เป็นต้นเนาะ อธิบายในภาพที่มาลงไว้ คนก็สิเข้าไปติดตาม เข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ซื้อนะกดซื้อได้ บางทีต้นไม้มันสวยๆนี่ เบิ่งแล้วก็ทักเขาก็ลงไว้แน่ให้นักศึกษาลงไว้ด้วย ราคาเท่าไหร่ต้นเท่าไหร่ลงใน YouTube นั่นแหละหรือ Facebook ของตัวเองนะ เรียนกับอาจารย์พฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนี่พฤกษศาสตร์ของมหาลัยนี่จบออกไปต้องมีงานทำอย่างน้อยๆก็ไปเอาต้นไม้ที่เราเรียนในวิชาพฤกษศาสตร์นี่แหละไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันบ่ว่าสิไปเป็นคนขายต้นไม้เห็ดเป็นเรือนเพาะชำใหญ่ๆหรือขายส่งทางออนไลน์นะ อย่างนี้เป็นต้นปฏิโททิโท จบคลิปนี้สิไปหามาปลูกจักสองกระถางกระถางหนึ่งคือเจ้ากรุงไกเซอร์ กระถางที่สองก็คือเจ้ากรุงเดนมาร์กคุณตาวิถีไทยว่าซั่นเออได้การเห็นดีด้วยเนาะปลูกไว้งามๆ <laughs> โดยเฉพาะบ้านพักโฮมสเตย์ ปลูกไว้ปลูกไว้นะ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิท มิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่อง ในบ่ายวันนี้ก็คือเจ้ากรุงไกเซอร์ และเจ้ากรุงเดนมาร์ก ราชินีแห่งใบไม้ครับ ท่านผู้ชม